โอเคไปดูไฮไลท์ก่อน กาโร่จำเป็นต้องจัด part 2บวกอาวุธเท่ากับสุดๆใช่ครับ โกงมากโกงมากโกงเลยแหละเรียกว่าโกงเลยเรียกว่าตัวโกงแห่งยุคเลย มันรวมข้อดีของหลายๆตัวอยู่ในตัวเดียวอะ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มันเหมือนทดแทนเอาทดแทนตำแหน่ง หลายๆตัว เหมือนใส่ Infinity Gauntlet อะ ดีดนิ้วธานอสเลยอะ มึงดีดนิ้วธานอสจริงนะได้ ulti อะ ulti ปุ๊บหายหมด อ๋อหินฮีโร่3ปีศาจ5งั้นทัน ทำ part 2ได้เลย ทำ part 2ทั้ง2ตัวได้เลยทำได้ทำได้ต้องลุ้นลูกแก้วเอา ลุ้นลูกแก้วเอาแล้วก็ลุ้นให้ลูกแก้วออกมาเยอะๆแล้วกัน ด้วงขอข้ามมากาโร่ดีกว่าใช่ครับกาโร่จะเป็นตัวแบกใน meta ต่อไปเพราะว่ามาถึงมันป่าตายหมดเลยป่ะแล้วก็จะเหลือแค่กาโร่สู้กับกาโร่แหละแล้วก็ด้วง เหลือแค่ด้วงกับกาโร่ยืนอยู่ในสนามอะเหลือแค่นั้นเลยตั้งแต่ turn แรกด้วย โกง โกงไม่รู้จะโกงไงนะ โอ้โหระเบิดเพี้ย โอ้ยแต่ กาแล็กซี่แพ็กโตมาจังหวะนี้ เออหือ ระเบิดเพี้ยยังไหว ข้ามด้วงไม่ได้นะเพราะด้วงจะเป็นจริงๆก็ด้วงก็จำเป็นนะครับ ขาด20ใบมีวิธีไหนเร็วที่สุดไหม มันจะมีเติมรายวันอะ แบบไม่ใช้แบงค์แรกเหรอ กิจกรรมทำครบยังอะกิจกรรมมันแลกแบงค์ตั๋วดำไอ้มันแลกตั๋วดำได้นะ พี่กายเคยพูดว่ากาโร่อยู่ได้เย็นเซิร์ฟปิดของจริงว่ะ <laughs> เออ end game end game UR หมดเลยครับ ผมเล่นสายฟรีลืมสุ่มมีสายเทคนิค3ตัวเลยจีนอส UR จักรพรรดิเด็กอัศวิน UR หมดเลย โอ้ สายเทคนิคเยอะไปนะจังหวะนี้ ถ้าข้ามไม่ต้องเติมแล้วแหละ ลุ้นกลางเดือนนี้ก่อนว่าจะเป็นคอหรือ meta ใหม่เลย เพราะยังไงก็จำเป็นต้องเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วไง เอาแล้วไง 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 ไปหมดครับ ไปหมดครับ เอาแล้วไง อุ้ย ต้องลุ้นแพ็ก79อย่างเดียวแล้วครับใช่ครับ ตอนนี้300ใบจะทันด้วงพิกก๊อตกาโร่2ไหมครับ กาโร่2ทันแน่ๆด้วง1พิกก๊อต1อ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน อัศวินใครล้มก่อนเท่ากับแพ้พี่งั้นก็ลุ้นให้อัศวินเขาล้มก่อนแล้วกัน จะได้เหรอวะ อัศวินเราก็ถึกเหมือนกัน แต่เรายังโอ้โหเปิดก่อนไม่มีอยู่จริงแล้วว่ะ เปิดก่อนไม่มีอยู่จริงแล้วว่ะล้มว่ะ ล้มว่ะ ไหวไหม อัศวินบอกยังไหวอยู่ อัศวินยังไหวอยู่เลือด50 ล้าน เอาว่ะ อันนี้ขอดูคู่นี้นะไม่ต้องข้ามแล้วมึง ไม่ต้องข้ามแล้วมึง เราก็อีกทีหนึ่งรอรอบชิงเลย แต่บอกว่าไฮแลนด์นี่สุดยอด โอ้ย โอ้ยติดโล่โอ้ย โอ้ยติดโล่ โอเค สนามแดงปิดโอเค โอ้ยเดือดจัดจริงๆ อุ้ย ล้มแน่ๆล้มแน่ๆอย่างนี้ล้มแน่ๆล้มแน่ๆครับ นั่นไงติดโล่ไปแล้วสอง ติดโล่ไปแล้วสอง แล้วเขาจักรพรรดิเด็กมายืนข้างล่างด้วยไงโคตรแทง อัศวินไม่น่าจะโดนอัศวินด้วยกัน อ๋อโอเคโอ้ยไปเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับแบบนี้ ต้องลุ้นเด็กยืนให้ถึกให้ทนให้นานด้วยไฮแลนด์โหดว่ะ ไฮแลนด์ฟุบุกิเขามาจัดจ้านจริงๆ โอ้ยตาย2 นาทีแล้วด้วย ไป ยังไม่ติดโล่ด้วยเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อย โอ้โห แม่เจ้า เด็กติดโล่ว่ะเด็กไปหวันด้วย เด็กไปหวันด้วย เด็กไปหวันก่อนด้วยอ้าว โอ้ย โอ้ถ้าไฮแลนด์เปิดก่อนนี่คือยับอะบอกเลย โอ้ไฮแลนด์โหดเกิน อูซึกิยะกาเกอยู่ด้วย ตอนนี้เขาลือ2ตัวจะเป็นคอปีศาจเกริวกับเกียโร อ่ะฮะ โอ้โห โอ้แล้วป่าใส่เด็กเรื่อยๆด้วยว่ะ โอเคเด็กเพิ่งไปหวัน อันนี้สวยแล้ว อันนี้คือเรียบใช่ไหม อันนี้คือเรียบแล้วล่ะ เฮ้ยยังได้แรงติอยู่ ต้องลุ้นให้เขาไปนอนได้แล้วอ่ะแต่มันไม่นอนอ่ะ เขายืนหยัดได้ น่าจะจบแล้วล่ะ เฮ้ย อุ้ย โห ไฮแลนด์โหดจัด วอนโฟมซิลเวอร์ โอ้โหลงไปนอนครับ ใกล้จบแล้วล่ะ โอ้แล้วป่าใส่ยุงอีก โอ้แล้วอัศวินไม่ลงไปนอนเลยอ่ะ ยังติดโล่อยู่ด้วย แล้วความเร็วเขาเร็วกว่าด้วยนะอัศวินเขาเร็วกว่านะ ลุ้นให้ล้มตรงนี้ก่อน ลุ้นให้ล้มตรงนี้ก่อนไม่ล้มครับ ไม่ล้มครับ อินโดรอบนี้ โอ้โห เกิน หมดรอบยังมายังติดโล่อีก ลงไปนอนได้แล้วสักชีวิต สักชีวิตขอละ <laughs> จบแล้ว มันจบแล้วล่ะ อือหือ อือหือ หมดยังไม่หมดมาอีก มาอีกมา เลือดตอนนี้เลือดไฮแลนด์น้อยกว่านะ ต้องลุ้น turn ที่8 turn ที่9เลือดเขาน้อยกว่าอยู่นะ ขอยืนหยัดได้ไหม กลับมาเร็วไม่กลับมาแล้ว ไม่กลับมาแล้ว อัศวินโอ้ไม่ โอ้ไม่ อัศวินไม่กลับมาแล้ว เรียบร้อยไฮแลนด์ยินดีกับไฮแลนด์ด้วย ปาจิเกงก็แตก โอ้คลิปนั้นแหละลง ไฮแลนด์โหดจริงว่ะแต่เดี๋ยวไปดูรอบชิง เดี๋ยวทีมงานบอกว่าพี่ไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเองโอเคพี่ขอโทษ ไฮแลนด์ที่ว่าเจ๋งยังโดนมอมมิ่งตบเหรอโอ้ เอาเรื่อง ที่ไม่รู้ไม่ใช่อะไรหรอก ID ลี่เล่นเซิร์ฟเวอร์13อยู่เลย ฮะ สเปคคอมพี่นัทอะไรเหรอ i5 Gen 13ป่ะวะ 13500F การ์ดจอ RTX 4060 แรม 32 แค่นี้ก็น่าจะพอรู้แล้วมั้ง ไฮแลนด์รู้สึกจะเมื่อกี้เห็นมีคนพิมพ์มาอินโดปะ ไม่น่าใช่คนไทยไฮแลนด์ แต่ไฮแลนด์แรงจัด โอ้โหติดโลโอ้โหเนี่ยจะเหลืออย่างนี้ตลอดเลยอะ จะเหลืออย่างนี้ตลอดเลย เซิร์ฟญี่ปุ่นปิดไวมากใช่ครับ ญี่ปุ่นเขาก็ชอบวันพันนะแต่ว่า เขาไม่ได้เล่นจริงจังแบบบ้านเราครับมันจะมีจีนกับเซิร์ฟเอเชีย ไต้หวันอย่างเงี้ยเล่นกันคลั่งมาก Southeast Asia เล่นกันคลั่งอยู่ เดี๋ยวไปตัดคลิปเอาแล้วกัน ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีคนเติมครับเล่นแล้วไม่ค่อยมีคนเติม <laughs> ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เอาเติมเงินไปซื้อ figure กันหมด ไปสุ่มกาชาไปเล่นปาจิงโกะกันหมด ญี่ปุ่นไม่ค่อยเติมเกม ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาซื้อแผ่นเล่นเกมเขาตู้ arcade เขาอะเขาซื้อแค่นั้นพอ เขาขี้เกียจมานั่งปั้น ญี่ปุ่นเขาคนละ culture กับเรา ญี่ปุ่นไม่ชอบแนวตัวย้อมแมวอ่ะ พี่เห็นตัวอย่าง RE9 ยังครับยังเลย และคุณซิตี้เหรอที่ผ่านไป27ปีโอ้ นับจากไทม์ไลน์จริงๆเลยป่ะเนี่ย <laughs> เอาเรื่อง เรียบร้อย SS3 ออกน่าจะมี meta ใหม่น่าจะมีตัวใหม่ด้วยครับน่าจะมีตัวใหม่ด้วย ตัวใหม่แล้วจะออกมาเป็น UR เลยเหรอวะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แม่เจ้า ไฮแลนด์กับไฮแลนด์เหมือนกันไหมครับ ไฮแลนด์กับไฮไลท์ <laughs> ไม่เหมือนสิ บอสใหม่โอโรจิเหรอ เป็นไปได้บอสโอโรจิอะเหมาะสมเลยเป็นบอสตีบอสแต่ว่าไซคอสอะไซคอสเหมาะกับที่เป็นตัวละคร ไซคอสกับทัศมิกิร่างเสื้อขาดเอ้ย ทัศมิกิ LR ร่างเสื้อขาดโผล่มาตัวแรกในเกมเป็นไงเทปะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมีอะตอมิกร่าง ไอเนี้ยร่างที่เป็น อันเนี้ย อะตอมิกซันเบสแลเนี่ย อะตอมิกร่างเนี้ย แล้วก็มี เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาฟูบุกิร่างเสื้อขาดมาแทนนี้ดีกว่า แล้วก็มีการโล่คอสมิกมาแน่นอน บอสใหม่นัตตี้ร่างเป็ดเหรอ เนี่ยต้องมี2ตัวนี้แน่นอนนะครับผม แฟลชประกายแสงก็ต้องเป็นในนี่ด้วย ก็ต้องเป็นร่างกอสปีด ต้องเป็นร่างกอสปีดแน่นอน แต่ต้องมีร่างนี้แน่ๆแต่กาโร่ร่างคอสมิกกาโร่นี่ต้องมา จะต้องเทพด้วย เผลอๆต้องมี Number One Hero ด้วยป่ะเนี่ยอ๋อไหมไม่ใช่ทุย rank S อันดับหนึ่ง NuTTy ร่างชุดเป็ดเหรอ <laughs> อลิซาเบธจัง เซเว่นคิงมาเล่นไหมครับพี่นัทต้องดูก่อนครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยครับช่วงนี้ ตอนนี้งานเยอะมาก บลาสทำไมไม่มาสักทีบลาสมันยังไม่เคยแพ้ใครเลยหรือเปล่า เพราะแต่อัศวินจักรกลก็ไม่เคยแพ้ใครนี่หว่าหรือเคยแพ้วะ บลาสก็น่าจะมาได้แล้วบลาสเดี๋ยวก็มา อาจารย์ให้ อาจารย์วัน มุรตะกลับมาเขียนมังงะต่อกันเถอะ หายไปไม่เดือนเขาประกาศหยุดก่อนนี้ คุณกิต แพ้เกลือ บลาสโผล่มาไหมครับซีซั่น3น่าจะโผล่เพราะมันต้องมีฉากที่ ไซตามะหลงทางพร้อมกับแฟลชประกายแสงอะ แล้วบาสจะมาช่วยอะ น่าจะต้องมีน่าจะถึงตรงนั้นแต่กาโร่ไปสมาคมมนุษย์ประหลาดก่อนอันนี้เรื่องที่แน่นอน2 ทุ่มว่างไหมคุณกิต เฮ้ยจะทำอะไรกัน เรียบร้อยครับแสดงความยินดีกับไฮแลนด์นะครับโอ้โหเป็นแชมป์ศึกดวลตัวบัคครั้งนี้ครับโอ้โห สุดยอดเลยสุดจัดนะเอาเรื่อง โคตรแรง อยากดู status เขาเลยว่ะ นะครับผม